นี่ครับผม วันนี้ มาหาอาครับเนี่ย บ้านอาครับมีรถเขา นี่มันเที่ยว มารดน้ำดำหัวครับนี่ครับ อาญาติทางแม่ครับ นี่ครับโอ้สวนเขา ใหญ่โต เดี๋ยวจะพาไปดูครับเนี่ยพาไปดูครับ มีสระน้ำด้วยมีเป็ดเยอะแยะเลย นี่น้องเป็ดน้องเป็ดเต็มเลยเนี่ย สวัสดีครับ โอ้เป็ดเยอะเนี่ย มันมีไข่ไหมเป็ดเนี่ย โอ้ โอ้ทำไมเป็ดมันต้องร้องกาบด้วยอะ ทำไมเป็ดมันต้องร้องกลับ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 เนี่ย โอ้ เฮ้ย เองทำไมต้องร้องกลับกลับมันร้องเองเองเองไม่ได้อ่ะเอออ๋อร้องเองมันบอกว่ามันร้องไม่ได้ถ้าร้องเองเองก็เป็นหมาอ๋อ อ๋อ นี่ดูครับ อ๋อเป็ดมันร้องเองเองไม่ได้ เป็ดมันร้องกาบกาบร้องเองก็เป็นหมานี่ครับ อู้ นี่อาณาจักรของอาผมครับ น้องของแม่ครับ มีวัวด้วย มีวัวด้วยเอาอาวัวไปไหนวัวไปไหน วัวไปไหน
ก็ไปเลี้ยงอยู่บ้านช่วยหน่อย
อ๋อเหรอ โอ้อันนี้คืออะไรอานี่คืออะไร
อะไรเก็บของยังไม่ได้ทำความสะอาด
มันเป็นกระท่อมใช่ไหม
ทำกระท่อมหรืออยากนอนก็มากวาดใครมาก็
เรียกกิมีรถมันติ๊กมันได้
โอ้ถ้
มากวาดเออ
ได้
าผมเอาเมียน้อยมานอนได้ไหม
9 โมง ได้
อีก็ไม่ปรับ
ได้
จากที่ก็จะมานอนเลยเนี่ย
คนเนอ
ปรับเต
ไม่ถ้าเอาเมียน้อยมาห้ามบอกเมียผม
จากที่ที่มันเลยครับ
มันปรับเต
นะ เออนี่กระท่อมอาเขาทำไว้ <laughs> นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ
ดูเต้าขนม
ดูสระน้ำแกครับนี่
มือตึกหัว ไอ้ตะลิดมือตึกสันตะลิดมือตึกสัน
อาณาจักรของอาผมครับนี่น้องของแม่ดูที่โอ้
เจียมไตรโอ้
มันเจ็มเต
มันก็มันเจียมไตรครับ
ย้อนตุกตูด
โห
เราเลี้ยงจานเลี้ยงขนัง
ไตรมันเจ็บระเต้า
เดี๋ยวก็มีอันไตรทำจาน
แล้วอาเลี้ยงเป็ดกี่ตัวครับตอนนี้
30
30
ใจก็ 40ไม่มี
มีเป็ดเทศไหม ทำไมไม่เลี้ยงเป็ดที่มันเป็ดเทศอ่ะ
เป็ดไข่ เอาเป็ดไข่พอ
อ๋อเอาเป็ดไข่พอ
พ่วงพ่องพ่วง
อ้วงกันนะ
โอ้นี่สุดยอดมากสุดยอดมากเลยครับนี่
ต้นนี้จำนำได้เด้อวาดต้นยางจำนำได้เด้อ
ฮะ
นี่พยุง
นี่ยังลงทะเบียนทุกต้น
นี่ไหนนี่
อ๋อ อาเขาเรียกว่าไอ้นั่นเขาเรียกว่าบริษัทไอ้นั่นมา
กู้เงินได้ถึง 2-3 หมื่นนั่นน่ะหลายหมื่นเด้อนั่น
อาสลินไอ นาสุรินทร์อันนี้เอาน้ำจากไหนลงมาเนี่ย
โซลาร์เซลล์
ที่มันปั่นเมื่อกี้คือดูดมาจากไหน
ไหลตลอด
เวลามีแดด
ดูดมาจากไหน
ไหลตลอดเลย
มันก็ไหลนู่นไหลมาอีกแล้วนะ
ไม่มันดูดมาจากไหน
จากข้างล่าง
ไปเจาะน้ำบาดาล
อ๋ออันนี้เหรอ
เออ
เอ้าเหรอ
น้ำจากใต้ดินแล้วเนี่ยเรากินดูว่าน้ำใสแก้วอะไรมันกับ
โอ้ท่าน ผู้ชมครับนี่ครับนี่ครับ
น้ำฝนเลย
พอถึงเวลาน้ำจะดูดลงตลอดเวลานี่คือครับนี่ครับนี่โซลาร์เซลล์ครับ
นี่วิถีชีวิตของชาวบ้านโซลาร์เซลล์
นี่ครับ นี่ครับ
ประหยัด ใช้พลังงาน
เห็นไหม ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วน้ำ
แสงอาทิตย์ นั่นแหละ
ปั๊ม submerse อะไร submerse มันดูดนี่จะดูนะก็ดูนะ
นี่มาดูอันนี้ด้วย
แล้วกี่นาทีจึงจะมา
นี่เอาคนไปจับ เนี่ย
กี่นาทีจึงจะดูดเนี่ย
ถ้ามีแดดมันก็มา
วาด
อ้าวมาอีกแล้วมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับโซลาร์เซลล์ครับนี่ครับ นี่วิธี
ต้นไม้ที่ทะเบียนไปอีกเนี่ยจำนำได้อีกต้นยางเอาจับดูเนี่ย
ชีวิต นะ
อ๋อต้นไม้เหรอลงทะเบียนทุกต้น
ที่ทะเบียนไปแล้วจำนำได้ 4-5 หมื่น 4-5 หมื่นบาท
อ๋อเขาเรียกว่า ไอ
รัฐบาลเขาช่วย
เขาเรียกว่าอะไรว่าไอ บริษัทอะไรนะเขาเรียกว่าเกี่ยวกับ
ธนาคารต้นไม้
ธนาคารต้นไม้อ๋อมันเป็นอย่างนี้แบบนี้
นั่นแหละ เนี่ยพอนั้นก็จะเอาไปยื่นธนาคารแล้วก็ให้เลยเนี่ยคือมีทะเบียน้
โอ
กำกับอยู่หมดเนี่ย
โอ้คือห้ามตัดห้ามตัด
ทุกต้นนั่นแหละ
ห้ามตัด ก็ลงทุกต้นเลย
ไม่ใช่ธรรมดาไปสุรินทร์มันเต้นเครื่องหนึ่ง นี่แหละชีวิตอยู่เมืองนอกอย่างนี้ถูกต้องแล้ว กี่ต้นทั้งหมด
โอ้จำไม่ได้ต้องถามตะโกะ
อืม
100 กว่าต้นนั่นแหละ
แล้วอันนี้อา ทำอะไรไว้
ทำนา
เพาะไว้แล้วเหรอ
ยังไม่ได้ไถเลย
อ้าวทำไมมันมีข้าวอยู่
อ๋อนี่ปุ๋ยแกรบ
กุลามที่จะเริ่มเทิดอีกนี่ฮะกุลามที่ฮะ
อ๋อ
ขี้เป็ด ฮะ
กุลามที่จะเริ่มเทิดอีกนี่มั้ยนะ
นู่นตรงเมียเธอเลย
นี่เซเกตาเกยตัวอาสา
อืม
ดูไง
อืม
ถึงวันประมาณไร
ตัวตรง
จะแนประมาณติ้งที่ตะ
ตละโต จ้ะ
ติ้งต้องจะแนต้อง
ยัง
ติ้งต้องจะแนต้อง
อะเตรยังจะเล็กเตรคนนู้นติงตรง
ไม่
ติ้ง
ของอาสลินน่ะที่
ติ้งที่นั่น ติ้งเรื่องติ้งเหรอ
ของอาสลินที่บรรพบุรุษแบ่งให้ก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้
แต่ถ้าอาไปซื้ออีกที่หนึ่ง
ที่อื่น
ที่ไปขุดสระขุดบ่อไว้ใช่ไหมอ๋อ
อันนั้นซื้อ
แล้วที่ไปขุดบ่อขุดสระไว้มีปลาไหมที่นู่น
มี
อ๋อมี อ๋อ เนี่ยท่านผู้ชมดูสิครับ
บ้าน
ท่านผู้ชมดูครับ น้ำมันจะไหลตลอดเวลาเลยนะครับ เนี่ยโซล่าเซลล์ครับดูสิครับนี่น้ำมาแล้ว เห็นไหม เป็นน้ำธรรมชาติไม่ต้องเสียไฟครับ นี่ครับ นี่ครับ โซล่าเซลล์ติดไว้3แผงครับ ติดไว้3แผง แล้วมีกล้องครับมีกล้อง นี่ครับ
ด้วย
นี่เดี๋ยวให้ดูครับนี่คือระบบโซล่าเซลล์
มา
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวไป
ระบบโซล่าเซลล์ปั๊บ
โอเดนก็
นี่ระบบโซล่าปุ๊บน้ำจะไหลมาครับ
เฮ้ย
นี่ไหลมา น้ำจะไหลมาตรงนี้ปุ๊บ
บัตรเอาด้วย
ครับนี่ไหลมาอีกแล้ว โดยที่ไม่ต้องเสียไฟเลยครับ
อะไรแล้วอะไรคือ
น้ำใสปิ้งนะดูท่านผู้ชมครับดูครับ
นี่ถ่ายเนื้อวิดีโอคอลไปเนอะนี่ทั่วประเทศนะนี่เนอะ
นี่ วันนี้ผมมาบุกอาณาจักรของอาผมครับ
นี่แต่ทิศร้องเพลงเรากีดะลัง
อาผมไม่ธรรมดานะครับผมมีวัวมี
คอยมือ
แต่วัวไม่มีควายใช่ไหม
เออนี่เป็นวัว
ผมจะพูดผิดไปนึกว่ามีวัวมีควายมีแต่วัวครับ
เอออันนี้ปิดมาให้เป็ดมันออกไป
อ๋อ
เป็ดมันออกไปเล่นน้ำมาให้มันเล่น
นี่เห็นไหมอาณาจักร
น้ำปลา
นี่คืออาณาจักรของอาผมครับ
เออ
แต่ท่านผู้ชม
สีชมพู
ไม่เห็นเพราะว่า
หน้าลืม ไอ้ไทยกันมันลื่นเห็นไหมน่ะ
วัวเนี่ย
เลือกมุย
ตรงนี้เป็นคอกวัวครับแต่วัวไปนาหมดแล้ววัวเป็น10-20 ตัวครับ นี่ครับ
หลังจากไปอยู่เมืองนอกมาตั้งรัก
คือคนเราอ่ะใช้ชีวิตพอเพียงก็โอเคหมดนะ
วัดบรรยายแล้วไปอยู่เมืองนอกมาสักกี่ปี
แต่ อาผมว่านะ อาสริ
เรา
นะ
20 ปี
นต่อไปไม่ต้องซื้อเหล้าให้ตะโก้แล้ว
โน่มะม่วง โน่มะม่วงเนาะ
ไปทำแป้งสาโทก็ ต้มเหล้าให้แกกินไม่ต้องไปซื้อเลย
เออ
นี่
มาอ้อยเพาะเต อ้อยกระทบเต้า
ก็มันลืมฟังไง
เตมานเต
หยาบตีเถอะเนาะ
เพาะละทุ่ง
เอาโอเคไม่ว่า
เออเพาะโคกเพาะอ้อยมันเกิดแต่
โอเคได้
เพาะกูด
ไปเป็นสยาม
อันนี้ผมขออนุญาตอานะผมมาเที่ยวบ้านอามาถ่ายลงคลิป
เอ อไม่ต้องขออนุญาตหรอก
นี่ดูไก่แกมีเยอะเลย
นี่เป็ดเขา
โอ้มีไก่ด้วยดูครับนี่ดูไก่ครับ
เป็ดนี่หมด
นี่ครับ โอ้ไก่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ เราจะต้ม ไก่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อาณาจักร ของน้องสาวแม่ของผมนี่ <laughs> ก็มีข้าวมีอะไรเยอะแยะ นี่มาจากหน้าครับรถคันนี้มาจากหน้าครับ นี่บุกเลยวันนี้บุก
นุราชมันปารถจู่อ๋อแต่เธอโม่จูจะนับเลยเหรอ
แต่ก็
โอเค
โอ้เต้
บัตร
ยั่วตะวิ่งยั่วตะวิ่งค่ะเต้า
สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออพอมันลืมเราค่ะ
ขอให้ปีใหม่
บร
เออ
ละออย
โอเคครับผม
ละอ
นี่อาผมครับ
ไปที่นี่คือ